ตอนนี้เรามาอยู่กับเครื่อง macbook นะครับ เป็น macbook Pro สิบห้า นิ้ว เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด นะฮะ เครื่องนี้มาในอาการเปิดจอได้แค่ สี่สิบห้า องศาแล้วตัดดับนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ นี่ตอนเครื่องมาจะเปิดได้ประมาณเพียงเท่านี้นะครับ แต่ว่า ตอนนี้ทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเปิดได้ถึง เก้าสิบ องศาเลยนะครับ นี่ เปิด เก้าสิบ องศาหน้าจอก็ยังไม่ดับนะครับ ก่อนหน้านี้ จะเปิดได้แค่ สี่สิบห้า องศาเท่านั้นนะครับ สี่สิบห้า องศาก็จะอยู่ประมาณ ประมาณนี้นะครับเป็นเวลาเราแง้มจอขึ้นเนี่ย จอจะยังแสดงผลอยู่นะครับ แต่พอเราเปิดสุดเนี่ย ตัวหน้าจอจะดับแล้วก็มืดไปเลยนะครับ ก็ตอนนี้ทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาสรุป ให้ได้ฟังกันนะครับ ว่าซ่อมในส่วนไหนไปบ้างนะครับ แล้วก็แก้ไขอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะมี ให้ได้ชมกันนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็ จะมีในส่วนของตัว สายแพร backlight นะครับ สายแพร backlight เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ แก้ที่ ตัวหน้าจอนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่สายแพร backlight จะเป็นแบบนี้นะครับ จะอยู่ที่ตัวก้านที่จอนะครับ จะมีทั้งหมดสองเส้น นะฮะ ก็จะมีของตัวแพร backlight เองนะครับ แล้วก็ของตัวแพร กล้องหน้าด้วยนะครับ เวลาเราจะทำการเปลี่ยนนะครับ เราก็ต้องทำการตัดของเก่าออกนะครับ ส่วนมากแล้วจะหัก เส้นที่หักเนี่ยจะหักอยู่ที่ขั้ว ขั้วตรงหัวสีเงินเงินตรงนี้นะฮะ อ่ะเขาจะหักอยู่ตรงนี้นะครับจะมีรอย รอยหักอยู่นะฮะ อ่าพอดีกล้องไม่โฟกัสนะครับไม่เป็นไร วิธีทำการ เปลี่ยนนะครับ ก็ต้องทำการตัดนะครับ แล้วก็ทำการต่อ ของตัวเส้นสายแพรนะครับ ให้ สายแพรเนี่ย ยาวขึ้นนิดนึงนะครับ เพื่อที่เวลาเราเปิดตัว เปิดปิดตัวหน้าจอนะครับ ไม่มีอาการ ตัวสายแพรหักอีกนะครับ อ่าก็ต้องมีการ ตัดต่อตัวสายแพรด้วยนะฮะ วิธีการแก้ไขก็คือต้องทำให้ตัวสายแพรนะครับ ตัดต่อให้ยาวขึ้นนะครับ เพื่อที่จะแก้ไขเวลาเราเปิดปิดหน้าจอบ่อยๆนะครับ แล้วตัวสายแพรเนี่ยจะหักอีกรอบนะครับ ส่วนวิธีการทำนะครับก็ต้อง นี่นะครับ เป็นการตัดตัวเส้นเดิมออกนะครับ ที่หัก นะฮะแล้วก็เอาเส้นไหนมา แล้วก็ตัดให้ ให้ยาวขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ใช้ตัว ลวดต่อลายนะครับ แล้วก็ใช้ใช้หัวแรงเนี่ยในการต่อนะครับ ลวดต่อลายก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ใช้ลวดเบอร์ เล็กนะครับ เบอร์ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ในการต่อ ก็ การต่อลายนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสิบเส้นนะครับ แล้วก็ใช้ตัวลวดเนี่ย ต่อทั้งหมดสิบเส้นนะครับ หลังจากที่ต่อเสร็จนะครับ เครื่องก็จะกลับมาสามารถ ใช้งานตัวหน้าจอได้เหมือนเดิมนะครับ สามารถเปิด เก้าสิบ องศาได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะลองปิดแล้วเปิดใหม่ดูอีกรอบ เปิดได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ควรเทสนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าก็สามารถใช้งานได้นะครับ ปกติ ตัวหน้าจอนะครับ สามารถปรับเพิ่มลดแสงนะครับ ได้ตามปกติเหมือนกันนะฮะ โอเคสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่มีเครื่องในอาการนี้นะครับ ในการเปิดติดเปิดสุดแล้วจอดับนะครับ ของตัว หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับ หรือว่าจะเป็นพวก หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด หรือ หนึ่งเจ็ดศูนย์หก ก็ตามนะครับ ทางร้านก็รับซ่อมอยู่นะครับผม ก็สำหรับหน้าร้านนะครับ มีทั้งหมด หก สาขานะครับ มีที่ Mega Bangna นะครับ เทอร์มินอลอโศก Union Mall ลาดพร้าวนะครับ เดอะมอลล์ บางแค เดอะมอลล์ บางกะปิ แล้วก็ที่สำนักงานใหญ่ที่ประเวศนะครับ ถ้าใกล้สาขาไหนนะครับ สามารถ walk in มาเจอช่างที่หน้าร้านได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่างเป้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ ไลฟ์สดหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ